สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วจ้ากำลังจะเข้าป่าเก็บเห็ดสมองเนาะจ้ะ อากาศเย็นจ้ะทุกคนมื้อนี้ประมาณ 10-11 องศาจ้ะฟินแลนด์ ตอนแรกมุ่นว่าจะบ่ออกหรอก มุ่นกะย่านเขาเจ้าเอาเห็ดไปก่อนมุ่นก็เลยออก <laughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งป่าบลูเบอร์รี่นำเนาะจ้ะมีพี่เพิ่นคอมเมนต์มาว่าบ่เห็นอัปเดตบลูเบอร์รี่เนาะ มันบ่ทันได้ถึงฤดูกาลนั่นแหมมุ่นก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะบ่ทันได้ถึงเวลาเข้าป่าน่ะนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบลูเบอร์รี่ที่กำลังออกดอกเนาะจ้ะ ไปเบิ่งว่ามันสิดกบ่เนาะเป็นตาดกบ่ป่านี่ล่ะจ้ะที่มุ่นมาเก็บทุกปีเนาะ ปีที่แล้วนี่ดกมากเลยจ้ะมาเบิ่งปีนี้มันสิเป็นจั่งใดแต่ว่าออกดอกหลายหลายบ่เนี่ยทุกคนเบิ่ง
เห็นแค่ดอกก็ดีใจเนาะจ้ะ เป็นทรงแบบคือยังมันสิดกนี่แหมแต่ก็ตอบยากเนาะบางทีก็ต้องเบิ่งลักษณะอากาศฟ้าฝนอีก แต่ว่าลักษณะการออกดอกของเขานี่ เหมือนจะดกอยู่จ้ะ ปีที่แล้วก็ประมาณนี้แหละ ออกลักษณะนี้แหละจ้ะ เห็นดอกก็มันแล้ว <laughs> อยากเข้าป่าแล้วทุกคนเอ้ย แค่เห็นดอกบลูเบอร์รี่ก็มันใส่แล้วเบิ่งแหน่บ่ทันได้เห็นหน่วยมันอยู่เดะ ถ้าเห็นหน่วยนี่สิส่ำใดเนาะ <laughs> พู้นน่ะ งามมากๆเลย ลุ้นนำกันเนาะจ้ะขอให้ดกๆเนาะ มนก็อยากให้มันดกๆเนาะปีนี้สิได้เงินแน่เนาะ พู้นน่ะ ออกดอกหลายอยู่จ้ะปีนี้
พาไปเบิ่งป่ามาแล้วเนาะจ้ะบลูเบอร์รี่ช่วงนี้ก็กำลังออกดอกเนาะจ้ะเดี๋ยวให้มันเริ่มเป็นหน่วยเนาะใกล้ๆสุกเดี๋ยวมุ่นสิพาไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะอัปเดตเรื่อยๆสำหรับผู้ใดที่แบบว่ารอเบิ่งแบบว่าคลิปเกี่ยวกับบลูเบอร์รี่เนาะจ้ะมีหลายคนเลยนะคะคอมเมนต์ถามมุ่นมาเนาะก็ถามมาเรื่อยๆเนาะค่ะเรื่องการเก็บบลูเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์เนาะค่ะบางคนก็บอกว่าอยากมาเก็บบลูเบอร์รี่ป่าอยากมาเก็บผลไม้ป่าอยู่ฟินแลนด์เฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะมากับบริษัทนี่ไปติดต่ออยู่ไสเนาะอันนี้มุ่นก็ตอบตรงๆเลยนะคะว่ามุ่นก็บ่มีข้อมูลตรงนี้เนาะมุ่นก็บ่รู้คือกันว่าเขาเจ้าไปจั่งใดมาจั่งใดเนาะที่นี่ว่าบังเอิญนะคะมีพี่คนหนึ่งเนาะเพิ่นมาคอมเมนต์ในวิดีโอของมุ่นน่ะเพิ่นกำลังเตรียมตัวที่สิมาเก็บผลไม้ป่าฟินแลนด์ปีนี้เนาะจ้ะกำลังเตรียมตัวอยู่มุ่นก็เลยไปลองถามข้อมูลจากพี่เพิ่นมาเนาะว่าเพิ่นมากับบริษัทเพิ่นทำจั่งใดเนาะจ้ะติดต่อจั่งใดค่าใช้จ่ายแบบใดเนาะซึ่งพี่เพิ่นน่ะน่ารักมากๆเลยนะคะให้ข้อมูลแบบละเอียดมากๆเลย ถ้าพี่ดูอยู่นะมนก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะพี่นะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นประโยชน์มากๆเลยนะคะ มุนกะจะมาเล่าต่ออีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งมุนจะเล่าคร่าวๆเนาะค่ะเล่าคร่าวๆสำหรับบางคนอาจจะสนใจเนาะจ้ะว่ามาเก็บบลูเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์เนี่ยมีค่าใช้จ่ายแบบใดเนาะจ้ะมุนจะเล่าในส่วนของค่าใช้จ่ายเนาะจ้ะเนาะ เท่าที่มุ่นคุยกับพี่เพิ่นเนาะค่ะเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะโดยรวมทั้งหมดเนาะค่ะสรุปแล้วก็คือว่าจะอยู่ที่ประมาณ 120,000 บาทถึง 130,000 บาทก็แล้วแต่ค่าเงินเนาะค่ะที่นี่ว่ามันจะแบ่งออกเป็นค่าใช้จ่ายก่อนบินเนาะค่ะแล้วก็ค่าใช้จ่ายหลังบินนะคะที่นี่ค่าใช้จ่ายก่อนบินก็คืออยู่ที่ประมาณ 65,000 บาทนะคะก็จะมีค่าหนังสือเดินทางค่าวีซ่านะคะค่าตรวจโควิดแล้วก็ค่ารถรับส่งสนามบินเนาะค่ะมุนก็เลยถามพี่เพิ่นว่าก่อนบินเนี่ย 65,000 บาทเนี่ยเราได้จ่ายไหมเนาะพี่เพิ่นบอกว่าอันนี้บริษัทออกให้ก่อนนะคะบ่ได้จ่ายก็คือว่าบริษัทจ่ายให้ก่อนแล้วก็มาหักที่หลังตอนที่มาทำงานตอนที่มาเก็บผลไม้แล้วนะคะก็คือก่อนบินเนี่ยเราจะจ่าย 5,000 บาทเท่านั้นก็คือ 5,000 บาทสำหรับค่าดำเนินการในเรื่องของเอกสารพี่เพิ่นบอกมาวางสั่นเนาะที่นี่นะคะหลังจากบินนะคะมาอยู่ฟินแลนด์แล้วมันก็จะมีค่าใช้จ่ายซึ่งเป็นความรู้ใหม่เลยค่ะมุนก็บ่เคยรู้มาก่อนเลยว่า คนที่มาเก็บผลไม้นี่เนาะเขาต้องจ่ายค่าที่พักค่าอาหารเองมุนเข้าใจมาตลอดว่า มาเก็บผลไม้กับบริษัทนะเขาสิมีที่พักให้ฟรีบ่แม่นเนาะค่ะจ่ายทุกอย่างเลยเนาะค่ะซึ่งมีรายละเอียดพี่เพิ่น ให้รายละเอียดมาละเอียดมากๆเลยมุนจะบ่เว้าทั้งหมดเนาะจะเว้าคร่าวๆเนาะค่ะก็จะมี ค่าที่อยู่อาศัยวันละ6ยูโรนะคะแล้วก็มีค่าอาหารวันละ7ยูโรก็จะรวมอาหารเช้าอาหารกลางวันอาหารเย็นอาหารว่างนะคะ มีค่าเช่ารถด้วยนะทุกคน ค่ารถเช่าวันละ7ยูโรมุนเข้าใจว่าเป็นรถของบริษัทนะบ่เคยรู้มาก่อนเลยว่าคนที่มาเก็บผลไม้นะต้องจ่ายค่ารถเช่าเองเนาะ อันนั้นก็คือค่าใช้จ่ายโดยรวมนะคะโดยประมาณเนาะก็คือค่าใช้จ่ายก่อนบินหลังบินก็คือสรุปแล้วก็จะอยู่ประมาณ 120,000 ถึง 130,000 นะคะตามที่พี่เพิ่นบอกมาเนาะที่นี่มุนก็เลยถามไปว่าอันเขามีแบบว่ารับประกันรายได้ให้บ่พี่เพิ่นบอกว่ามีประมาณ30ยูโรนะคะซึ่ง หมายความว่าถ้าเกิดว่ามื้อใดที่เฮาเนี่ยเก็บผลไม้ได้บ่ถึง30ยูโรนะคะก็คือบริษัทน่ะเขาจะจ่ายชดเชยส่วนนั้นมาให้เฮาได้เงินน่ะ30ยูโรต่อมื้อเนาะค่ะก็จะเป็นสัญญาจ้างประมาณนี้นะคะแต่ละบริษัทอาจจะบ่คือกันเนาะที่เพิ่นส่งมาให้เบิ่งนะจ๊ะบริษัทเขาจะมีรายละเอียดของราคาการรับซื้อผลไม้นำจ้ะก็จะมีคาวเบอรี่เนาะค่ะเดี๋ยวมุนบอกคร่าวๆกันแล้วกันเนาะคาวเบอรี่รับซื้ออยู่ที่ประมาณ 10-15 ยูโรต่อกิโลนะคะลิงกอนเบอรี่ 0.9 ถึง 1.3 ยูโรต่อกิโลบลูเบอรี่ 1.1 ถึง 2.1 ยูโรต่อกิโลเนาะจ้ะก็เป็นราคาคร่าวๆเนาะอาจจะผันแปรได้นะคะราคาอันนี้คือมุนบอกให้ฟังคร่าวๆเนาะก็เป็นรายละเอียดแบบละเอียดมากๆเลยเนาะค่ะ ขอบคุณพี่มากๆเลยเนาะมาเล่าสู่กันฟังเนาะเป็นความรู้ใหม่เลยค่ะนี่มุนบ่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเขาเจ้าซื้อจั่งใดเนาะคนที่มาเก็บ ตามโรงงานตามบริษัทนั่นแหม กว่าจะได้เงินเนาะ บ่แม่นเรื่องง่ายเลยความรู้สึกมนน่ะกว่าจะได้เงินน่ะบ่แม่นเรื่องง่ายเลยจ้ะค่านู่นค่านี่เนาะก็เป็นข้อมูลคร่าวๆที่มาเล่าสู่กันฟังเนาะค่ะเนาะ เรื่องวีซ่าเนาะสำหรับคนที่มาเก็บผลไม้ป่านะคะตอนนี้ก็ อัปเดตล่าสุดก็คือว่ายังบ่ได้อนุมัติเนาะค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังนำกันเนาะแล้วก็ขอบคุณพี่ที่ให้ข้อมูลเนาะค่ะก็อวยพรล่วงหน้าเนาะถ้าเกิดว่าจั่งใดก็ขอให้ได้วีซ่ามาเนาะจ้ะเนาะอวยพรทุกคนเลยเนาะค่ะที่กำลังสิมาเก็บผลไม้ป่าฟินแลนด์เนาะขอให้ทุกคนถ้ามาแล้วก็ขอให้โชคดีเนาะค่ะให้ได้เงินกลับไทยกันหลายๆเนาะขอให้มาแล้วบลูเบอร์รี่ดกๆเนาะค่ะปีนี้มนต์ก็ลุ้นคือกันว่าให้มันดกเนาะค่ะเนาะก็จั่งใดก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ